สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาอัปเดตล่าสุดเห็นว่าตอนนี้เพลงเริ่มต้นเจ้าชายลงท้ายเจ้าชู้มาแรงมาก
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็สำหรับผลงานเพลงนี้ก็กำลังเตรียมถ่ายทำผลงาน เอ้ยไม่ใช่เตรียมสิ จริงๆแล้วถ่ายเส้นเรื่องเสร็จแล้วด้วย เหลือแค่เส้น sync ตั๊กแตนนะคะ ก็ แตนก็จะ sync ประมาณต้นเดือนสิงหาคมนี้แหละ ก็จะได้ดู MV เพลงนี้กันเริ่มต้นเจ้าชายลงท้ายเจ้าชู้ เพราะว่าเพลงนี้แฟนๆให้การต้อนรับกันมาเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ถามถ่ายกันมาว่าจะมี MV ให้ดูเมื่อไหร่ เร็วๆนี้แน่นอนว่าตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงตัดต่ออยู่ค่ะ
แตกต่างจากอันเดิมเลย
อะไรนะคะ
แตกต่างจากอันเดิมเลย
แตกต่างจากอันเดิมแน่นอนจะเป็นคนละรูปแบบที่อยู่ในคาราโอเกะนะคะ แล้วก็รับรองได้เลยว่าอันนี้แซ่บกว่าเดิม
ครับ
ค่ะ
ครับ คิดว่ายังไงครับทำไมแฟนๆถึงชอบเพลงนี้มากเหลือเกินพอจะมีคำตอบได้ไหมจากแฟนๆเคยได้ฟังไหม
ถามว่าคิดยังไงทำไมถึงคิดว่าแบบ
แฟนๆชอบ
ทำไมแฟนๆชอบจัง จริงๆแล้วไม่ต้องแฟนๆหรอกแตนเนี่ยก็ชอบมากตั้งแต่คือ เพลงนี้เป็นเพลงที่ชอบมากที่สุดในอัลบั้มด้วยซ้ำไปเพราะว่าหนึ่งแค่ชื่อเนี่ยก็โดนแล้วเริ่มต้นเจ้าชายลงท้ายเจ้าชู้คือแบบว่าเฮ้ยต่อให้เราไม่เคยเจอด้วยตัวเองก็ตามแต่เราก็เห็นชีวิตของคนรอบข้างหรือคนทั่วๆไปนี่แบบว่าแรกๆพอคบกันแบบว่าอุ้ยทำตัวเป็นเจ้าชายขี่ม้าขาวนู่นนี่นั่นหิ้วกับข้าวมาส่งทุกวันแต่พอแบบแต่งงานอยู่กินกันปุ๊บยังไม่ทันถึง2 เดือนเลยทิ้งผู้หญิงและอะไรอย่างเงี้ยโดยที่แบบว่า ข้าวหากินเองป่วยก็ไม่มาดูแลอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเป็นอะไรที่แย่มากนะคะซึ่งเราเห็นได้กันง่ายๆในสังคมปัจจุบันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างอย่างยิ่งก็ให้อยากจะให้ทุกคนชม MV เพลงนี้เป็นอุทาหรณ์ด้วยค่ะ
ครับฝากถึงแฟนๆOHO ลูกทุ่งครับเชิญครับ
ค่ะก็ฝากถึงแฟนๆ OHO ลูกทุ่งด้วยนะคะก็อยากจะให้แฟนๆติดตามชม MV เพลงนี้นะคะก็ รับรองว่าแซ่บ รับรองว่าแซ่บแน่นอนนะคะรับรองว่าแฟนๆไม่ผิดหวังแน่นอนกับผลงานเพลงนี้ฝากไว้ด้วยนะคะเริ่มต้นเจ้าชายลงท้ายเจ้าชู้ค่ะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย